สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast นะครับ The Real Me นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็น episode ที่สามนะครับ ซึ่งเราก็มีแขกรับเชิญนะครับ เป็นแขกรับเชิญที่เคยมาอยู่ในช่องของผมแล้วบ้างบางคลิปนะครับ แล้วก็เป็นคนเป็นเพื่อนสนิทนะครับ เป็นเพื่อนสนิทที่เขาก็ไปเรียนอยู่ที่เชียงรายแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีมากๆครับที่เอ่อได้มีเกสมาสัมภาษณ์ด้วยกันครับ ก็จะคุยประเด็นในเรื่องของชีวิตของนักดนตรีนะครับในช่วงนี้นะครับ แล้วก็เอ่อพูดถึงมาชวนคุยเรื่อยเปื่อยครับ เรื่องของดนตรีเรื่องของอะไรต่างๆ เพราะว่า อี พี ที่สองเนี่ยผมก็ได้พูดถึงเอ่อการเรียนดนตรีของผมเองไปแล้วใช่ไหม แล้วก็อันนี้จะมาแชร์ในอีกมุมมองนึงสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนดนตรีแบบไม่ได้เรียนแบบจริงจังแบบผมนะ แต่ว่าก็จะมาแชร์ในมุมของการที่เขามีวงดนตรีเล่นวงดนตรีของคณะของมหาลัยทำนองนี้ครับ ก็จะมาแชร์อีกเป็นประสบการณ์อีกด้านหนึ่งละกันนะครับ ก็เดี๋ยวขอเชิญครับ ขอเชิญฟูมาสัมภาษณ์ในรายการนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับฟู
สวัสดีครับ
โอเค ก็รู้สึกดีที่ได้แบบ
ไม่ได้เจอกันนานเลย
ใช่ใช่
อ่า
อ่ะ แนะนำตัวกันอีกที
ครับผมก็สวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับก็ชื่อฟูนะครับเป็นเพื่อนเจมส์เป็นมาเป็นเพื่อนกันมากี่ปีแล้วเนี่ยหกเจ็ดปีแปดปีแล้วมั้งเออตั้งแต่มต้นเลย
ตั้งแต่ อืม
ใช่ตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่อ่ามแม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะครับอยู่ปีสี่ละจะจบละเรียนอยู่สำนักจีนวิทยาสาขาจีนธุรกิจนะครับซึ่งต้องถามต้องเท้าความก่อนเนาะว่าเรามาเจอเจมส์ได้ยังไงก็คือตอนมต้นก็คือเจมส์เนี่ยมีวงทำวงดนตรีด้วยกันเนาะเล่นดนตรีมาด้วยกันตั้งแต่ตอนนั้นละซึ่งพอขึ้นมหาลัยมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออเราแบบไม่อยากจะหยุดสิ่งที่เคยทำกันไว้เออแบบมีประสบการณ์ทางดนตรีมาก็ค่อนข้างจะเยอะทั้งคู่ก็แบบไม่อยากไม่อยากจะพักไว้ตรงนั้นเนาะเจมส์ก็ไปเรียนต่อของฝั่งที่เป็นคณะดนตรีแต่ฟูก็มาต่อที่มอเนี้ยที่มอเนี้ยไม่มีคณะดนตรีแต่เราอยากเล่นดนตรีต่อก็บังเอิญว่าที่มอมีชมรมดนตรีพอดีเนาะเป็น
อืม
MFU Band เราก็เลยแบบมาอยู่ที่นี่ซึ่งลักษณะการทำงานก็เหมือนกับว่าเราได้งานมาเรื่อยๆอืมเดือนหนึ่งก็คือจะมีงานแบบอาทิตย์ละครั้งเลยได้แบบไปเล่นดนตรีที่นั่นที่นี่แต่ว่าก็จะต่างจาก
อันนี้คือหมายถึงก่อนโควิด
ใช่ก่อนโควิดตอนอยู่ปีหนึ่งปีสองเนาะพอโควิดมาก็เดี๋ยวว่ากัน
อืม
<laughs> โอเค ซึ่ง พูดยังไงดีตอนนั้นน่ะเรารู้สึกเลยว่าชีวิตมันแบบมันเปลี่ยนเว้ยเพราะว่าสมัยที่เราฟอร์มวงเล่นกับเพื่อนตอนอยู่มัธยมเนี่ยมันจะแบบว่ามีงานงานเดียวนะรู้แล้วว่ามีงานอีกสองเดือนข้างหน้าเราทุ่มเวลาทั้งหมดตอนเลิกเรียนเนี่ยไปซ้อมเต็มที่เลยมีเวลาซ้อมสิบยี่สิบครั้งอะต่องานดังนั้นมันจะรู้สึกว่าเออเราเป๊ะกว่าเราชัวร์กว่า แต่พอมาอยู่มหาลัยปั๊บงานมันเยอะขึ้นใช่ไหม แล้วก็ เลยรู้สึกว่าเฮ้ย เวลาเตรียมตัวมันน้อยลง แล้วก็มันค่อนข้างที่จะใช้ความอดทนความแบบ ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆทุกๆงานไม่งั้นมันจะตามไม่ทันใช่จากเมื่อก่อนเล่นกับเจมเนี่ยงานหนึ่งประมาณสิบเพลงเนาะมีเวลาซ้อมกันแบบสิบครั้งยี่สิบครั้งหลังๆมากลายเป็นว่าเล่นประมาณยี่สิบสี่เพลง
อืม
เนาะแต่ก็ยังแบบมีคนมาช่วยเล่นด้วยนะไม่ได้แบบเล่นด้วยกัน อ่าตำแหน่งละคน
คือมันก็เป็นวงใหญ่ๆใช่ป่ะล่ะไม่ใช่แบบวง
ใช่เป็นวงใหญ่เลย
ห้าหกคนอืม
ใช่ ใช่ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันมันใหญ่ขึ้นแต่ว่า ก็มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นมันเป็นงานแบบซีเรียสไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม ก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่า
ก็คือเหมือน เหมือนเหมือนนักดนตรีที่มีงานจ้างตลอด เหมือนมีงานจ้างเรื่อยๆ
ใช่เป็นอย่างนั้นเลยใช่เป็นวงที่แบบมีงานจ้างแล้วแบบมันมันจ่ายเงินแล้วอะเนาะมันได้เงินเราก็ต้องรู้สึกว่าเออเราต้องทำให้แบบคนดูเขา
อ่าฮะ
happy ให้ได้ไม่ใช่ว่าเล่นตามใจ
อืม
ก็จะมีมีหลายๆอย่างที่ต่างจากเดิมเนาะทั้ง list เพลงทั้งการซ้อมการแบบ ตรวจคุณภาพของวงก็ตามแล้วก็ไม่ใช่ว่า อ่าเรามีวงแล้วเราไปเล่นเฉยๆมันรวมไปถึงการแบบทำ backstage การเซตระบบต่างๆด้วยอันนี้ก็ต้องทำกันเองหมดเนาะ
อืม
เออ ก็เป็นสิ่งที่ต่าง ใช่
แล้วทีนี้
อืม
เราเจอปัญหาอะไรบ้างตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงที่เราเข้ามาวงใหม่ๆเลยจนถึง
อืม
เอ่อเอาจนถึงโควิดในตอนนี้เลยก็ได้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ลองเล่าคร่าว
โอเค ปัญหา ปัญหาที่ส่วนตัวเจอเลยเนาะก็คือเรารู้สึกว่าเวลามันไม่เหมือนเดิมละการแบ่งเวลามาซ้อมมามาเก็บเพลงของตัวเองเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมกับเมื่อก่อนเมื่อก่อนเราจะแบบว่าเฮ้ยเลิกเรียนไม่ได้ไปซ้อมรวมกับวงก็มานั่งแกะเพลงอยู่ที่บ้านใช่ไหมเลิกกี่โมงก็ได้ขอแค่แบบตอนเช้าตื่นไปเรียนไหวแต่ว่าพอมาอยู่ที่มหาลัยเนี่ยมันเป็นอ่าที่มมฟูเนี่ยเป็นหอในตอนปีหนึ่งจะอยู่รวมกับ roommate สี่คน ดังนั้นการที่จะแบบว่า เลิกเรียนกลับมาแล้วแบบมานั่งแกะเพลงซ้อมกันแบบในห้องอ่ะมันก็ไม่สามารถทำได้เต็มที่เพราะว่ามันจะรบกวน roommate ด้วยแล้วก็มีเสียงดังออกไปข้างนอกด้วยอ่าอย่างแรกเนี่ยอันนี้คือปัญหาเลยว่าเราซ้อมได้ไม่เต็มที่เหมือนเดิมแต่เพลงได้เยอะกว่าเดิมแล้วก็มีเวลาซ้อมจำกัดขึ้นอ่า ซึ่ง มันก็คือต้องปรับตัวไปเรื่อยๆนั่นแหละมันต้องแบบ หาวิธีว่าเฮ้ยทำยังไงที่เราจะแบบจับจุดเพลงได้ไวขึ้นแล้วก็ ซ้อม ให้มันได้ประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยเวลาที่น้อยลงเนาะก็อาจจะแบบใช้วิธีการฟังเพลงให้มากขึ้นแทนแล้วก็ ทบทวนวิธีต่างๆของตัวเองโดยที่แบบยังไม่ได้จับเครื่องเออประมาณนั้น
ๆอืม
ส่วนปัญหาต่อๆมาก็คือเป็นเรื่องแบบ ยังไงดีพอเวลาไปรวมกับวงอ่ะมันน้อยลงถูกป่ะแบบงานงานหนึ่งมีเวลาซ้อมแค่สามวันอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบรู้แล้วว่าเราจะไปนั่งแกะเพลงกันหน้าห้องไม่ได้ละเราต้องแบบมีจุดประสงค์เลยว่าซ้อมแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องเราต้องทำอะไรเราต้องการอะไรเนาะเราต้องการจะเห็นอะไรอืมแล้วก็ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นต้องแก้ทันทีไม่ใช่แบบปล่อยไปได้เป็นอย่างนี้ซึ่งพอมาเป็นโควิดโควิดเนี่ยตอนแรกอาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยแบบฟ้าประทานว่ะอยู่ๆก็แบบงานน้อยลง
สบายสบายมากขึ้น
มีเวลาซ้อมมากขึ้น เออแม่งแบบไม่ใช่ละตอนนี้แบบไม่ใช่ละจากตอนแรกปีแรกเลยเนาะที่แบบตอนอยู่ตอนฟูอยู่ปีปีสองมั้งอืมตอนฟูอยู่ปีสองกำลังจะจบละมันมีโควิดมาพอดีช่วงต้นต้นเมษาช่วงนั้นมีงานตอนแรกมันมีงานใหญ่ของมหาลัยอยู่งานหนึ่งก็เตรียมตัวซ้อมมาอย่างดีแล้ว list เพลงแบบคงที่พร้อมแบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ใกล้ใกล้ขึ้นใกล้ใกล้ได้เล่นละปรากฏว่างานโดน cancel หายเลยตอนนี้ก็เลยแบบว่าเออเริ่มคุยเพลงละแต่ตอนนี้ก็คือปรับตัวมาทำเป็นไลฟ์คอนเสิร์ตไลฟ์ออนไลน์แทนเออ
อืมก็คือเหมือนจำได้ว่าตอนนั้นน่ะที่เราเหมือนเราจะได้เจอกันก่อนครั้งหนึ่งใช่ไหมเหมือนเหมือนฟูกลับมาใช่ไหมแล้วฟูก็เล่าว่าเออมันอาจจะแบบการแสดงดนตรีมันอาจจะเป็นไลฟ์รูปแบบในของไลฟ์ของในเพจของ
ซึ่ง ใช่
MFU Band ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
แล้วตอนนี้ก็ยังยังมีอยู่
ใช่ก็ยังทำได้เป็นเป็นไลฟ์อยู่เพราะว่าเขาเรียกว่ายังไงดีคือเราเรามองว่าพอเรามาอยู่ในปีที่มันโตขึ้นอ่ะเราต้องการให้น้องที่อยู่ในในวงอ่ะได้มีกระบวนการการทำงานได้เรียนรู้ว่าเออมันต้องทำงานยังไงได้รู้ว่าต้องซ้อมยังไงยังมีอะไรให้เขาทำกันบ้างแต่ว่าเราเปลี่ยนรูปแบบว่ามันไม่ได้โชว์ต่อหน้าคนจริงๆแบบมีคนหน้าเวทีอ่ะแต่เปลี่ยนมาแบบเออเป็นไลฟ์ก็จริงแต่ว่าวิธีการซ้อมวิธีการคุยกันวิธีการทำงานของเราอ่ะยังเป็นรูปแบบเดิมอยู่ประมาณนี้อย่างน้อยก็ให้เขาได้เรียนรู้ก็เลยทำเป็นออนไลน์ต่อนั่นแหละ
อืม มันแล้วมัน
อืม ซึ่ง
อ่า
พอมันกินเวลาอ่ะว่าไงนะ
ต่อเลยต่อเลย
ซึ่งซึ่งพอมันกินเวลามานานขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเรารู้สึกว่ามันทำให้กำลังใจของคนที่เล่นเนี่ยมันมันเสียละแล้วก็แน่นอนว่าออนไลน์มันก็ไม่เหมือนจัดกัน onsite ปกติถูกป่ะเออคนที่แบบอยากเล่นน่ะมันก็จะกำลังใจน้อยลงเรื่อยๆมันจะมองว่าเฮ้ยแบบมันมันไม่สนุกอ่ะเพราะว่ามันไม่มีคนดูให้เล่นด้วยแล้วก็เรื่องปัญหายอดวิวต่างๆไลฟ์ไปครั้งหนึ่งเนี้ยคนดูไม่ถึงเป้าที่เราอยากได้ก็ต้องแบบเออปลอบใจตัวเองไปก่อนอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งยังไงดี ทุกวันนี้ปัญหามันก็คือเราต้องเราต้องแบบมีวิธีการปรับเปลี่ยนโชว์รูปแบบของโชว์อ่ะไม่ให้แค่บอกว่าเป็นคอนเสิร์ตเฉยๆแล้วก็จบไปควรจะแบบว่ามีโชว์ที่เออเรียกให้คนดูมาทำกิจกรรมร่วมกันหรือว่ามีอะไรให้แบบพูดคุยกันบ้างให้มีการโต้ตอบระหว่างคนดูกับคนคนแสดงอย่างเงี้ยมากขึ้นด้วยใช่ใช่
อืมแล้วรู้สึกว่าช่วงแรกที่ทำกับช่วงนี้อ่ะมันมีอะไรที่แบบพัฒนาขึ้นไหมหรือว่ารู้สึกยังไงกับมันมากไหม
ที่พัฒนาขึ้นใช่ไหมรู้สึกว่าอืมมันนิ่งขึ้นนิ่งขึ้นคือแน่นอนว่าตอนถ้าแบบเมื่อก่อนนะเวลาเราแบบไปเล่นเล่นงานต่างๆใช่ป่ะมันจะไม่มีการบันทึกวิดีโอไว้แล้วก็มาโพสต์ลงในโซเชียลแบบเก็บเก็บตายยังไงก็แบบอีกสิบปีกลับมาดูก็ยังมีอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยมีดังนั้นเราจะรู้สึกว่าเราเราเล่นสดเราจะแบบหลุดนิดหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยก็ได้เสียงแบบคนดูได้ยินแค่แป๊บเดียวเนาะไม่ไม่เป็นไรแต่พอมาทำไลฟ์อะเราจะรู้เลยว่าทุกๆเสียงที่เราเล่นออกมาทุกๆคำร้องที่แบบมันผิดโน้ตหรือมันมันแฟลตอะอย่างเงี้ยมันจะทวนบันทึกไว้ซึ่งคนที่เขาแบบอยากรู้จักวงหรือว่าอยากจะจ้างวงเราในอนาคตอะเขาก็สามารถมาดูผลงานพวกนี้ย้อนหลังได้ดังนั้นคำว่าผิดพลาดอะมันต้องน้อยลงซึ่งเราก็ต้องพยายามแบบปรับปรุงในส่วนตรงนี้ให้แบบมันมันแม่นขึ้นแล้วก็ผิดพลาดให้น้อยที่สุดในส่วนคุณภาพดนตรีอันนี้คือสิ่งที่แบบรู้สึกว่าพัฒนาขึ้นได้ดีขึ้น
อืม อืม
รวมถึงแบบระบบการไลฟ์อย่างเงี้ยตอนแรกวงเราก็ทำกันไม่เป็นใช่ไหมก็โชคดีมีแบบรุ่นน้องแล้วก็มีเพื่อนมาช่วยกันทำงานระบบตรงนี้ขึ้นมาให้แบบว่าทำไลฟ์กันเองได้ก็เป็นสิ่งที่แบบโอเควงได้เรียนรู้ในการทำไลฟ์ขึ้นมาด้วยอีกเรื่องนึง
โอเคแล้วทีเนี้ยอยากรู้ว่าในตอนนี้กับในอดีตอย่างเงี้ยที่ที่ฟูได้ผ่านผ่านมาเนี่ยแค่ฟูคนเดียวหรือว่าแบบทุกๆคนในวงเงี้ยรู้สึกว่าเคยได้คุยกันบ้างไหมว่าแบบเรื่องของการทำงานเรื่องของปัจจุบันตอนเนี้ยที่มันเป็นไลฟ์สดมากขึ้นเนี่ยคนในวงมีความรู้สึกยังไงบ้างแบบมีความสุขหรือแบบว่ารู้สึกว่ามันยากขึ้นไหมรู้สึกว่าเหมือนแบบอย่างที่ฟูบอกไปว่ากำลังใจมันตกใช่ไหมก็เลยอยากรู้ว่ามันมันมีการวิธีการยังไงไหมที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นหรือแบบว่าอยากจะเล่นดนตรีกับมันมากขึ้นหรือว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่ อืมก็เคยคุยกันเหมือนกันเนาะไม่แน่นอนเลยคือปัญหาที่หลายๆคนจะพูดมาจะรู้สึกว่ามันมันไม่มีกำลังใจมันรู้สึกว่าเราเล่นเป็นงานมาเฉยๆไม่ได้มีความรู้สึกจอยกับงานเหมือนเมื่อก่อนเราก็ไม่เห็นว่าเออมันมันเกิดจากอะไรบ้างอย่างแรกคือเราบอกว่าเราต้องการคุณภาพ sound ที่มันดีขึ้นความแม่นยำของการเล่นที่มันดีขึ้นแต่เมื่อก่อนช่วงแรกๆอ่ะเราไปอัดงานกันเยอะเกินคือแบบเดือนหนึ่งทำไลฟ์กันสองสามทีอย่างเงี้ยซึ่งเวลาซ้อมมันก็ยังน้อยอยู่เหมือนเดิมมันก็ ทำได้ไม่ดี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 ซ้ำไปเรื่อยๆหลายๆงานอ่ะมันจะเริ่มหมดกำลังใจมากขึ้นแล้วแบบไม่อยากเล่นละ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นวิธีการที่ว่าโอเคเราไลฟ์น้อยลง ไม่ไม่ไม่ต้องบ่อยแต่ว่าขอให้มันคุณภาพ แล้วก็มีวิธีการพูดคุยกับคนในวงให้เขารู้สึกว่าเออแต่ละงานอ่ะมันมีจุดประสงค์มีเป้าหมายเช่นเรากำหนดแล้วว่าคอนเสิร์ตแต่ละครั้งเนี่ย มีมีธีมหรือแบบมีรูปแบบอยากให้เป็นยังไงเออเช่นแบบว่าเป็นธีม การให้กำลังใจการหวนรำลึกถึงแบบเพลงเก่าๆอย่างเงี้ยหรือแบบเล่นเพลงย้อนยุคเป็นคอนเสิร์ตย้อนยุคเป็นคอนเสิร์ตลูกทุ่งให้เขาแบบรู้สึกว่าเออ มันต้องมันต้องเป็นคอนเสิร์ตในทิศทางอย่างนั้นแล้วก็ เพลงที่เล่นมันก็ต้องสนุกตามอย่างเงี้ย มันก็จะรู้สึกว่าเราไม่ได้เล่นแบบเล่นเพลงไปเฉยๆตาม playlist แล้วก็จบไป อืมแล้วก็ตอนนี้มีการทำแบบพวก คลิปลง YouTube เป็นคอนเทนต์ด้วยคอนเทนต์ทั่วๆไปที่แบบว่าไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตให้แบบว่าได้มา relax กันนะออกกล้องกันบ้างแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเล่นดนตรีเฉยๆอย่างเงี้ยเป็นการประชาสัมพันธ์วงมาในตัว
ก็คือมีการเติบโตในช่องทางออนไลน์มากขึ้น
ใช่ อืม
แล้วเราคิดว่าตรงเนี้ยเราจะมีทำอะไรต่อยอดอะไรไปทางไหนไหม
ตอนเนี้ยที่คิดไว้ก็คือแบบว่า เราอยากให้ถึงถึงมันต้องทำออนไลน์แล้วใช่ไหมพอเราเขาเรียกว่าอะไร put effort ก็คือลงมือทุ่มเทลงแรงไปกับสิ่งที่ต้องทำของออนไลน์มากขึ้นตอนแรกเมื่อก่อนมีแค่เพจตอนนี้แบบมีทั้ง Instagram มีทั้ง YouTube อย่างเงี้ยจะมี TikTok ตามมาด้วย เรารู้สึกว่าเออถ้าแบบเราทำไปแล้วตอนเนี้ยเพื่อให้แบบ มีช่องทางให้คนเข้ามาเห็นเราอะถ้าเราทำให้มัน พัฒนาต่อไปให้แบบว่ามีผลงานของเราลงหลากหลายช่องทางมากขึ้นน่ะ คนที่เขาเห็นมันก็จะมากขึ้นจากกลุ่มที่แบบว่า แค่เป็นคนดูสนุกอาจจะกลายเป็นลูกค้าเราในอนาคตก็ได้ที่เขาว่าจะมาจ้างวงเราไปเล่นต่ออย่างเงี้ยอืม
อืม แล้วคือตอนนี้เราก็อยู่ปีสี่กันใช่ไหมเหมือนเราก็เหมือนฝากฝังงานให้กับรุ่นน้องของเราที่
ใช่
เขาก็ต้องทำงานของเราแบบเนี้ยต่อไปเรื่อยๆแล้วมันก็ก็คิดว่ามันก็เป็นการดีเหมือนกันที่เราแบบ เออเราเหมือนเรามีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งที่แบบให้สามารถให้รุ่นน้องเนี่ยไปต่อยอด งานที่เราทำไว้ได้ใช่ไหม
ใช่
อืม
ที่สำคัญมันคือ เขาเรียกว่าอะไรอะ วิธีการทำงานที่อยากจะส่งต่อ ให้น้องๆมากกว่ามากกว่าว่าที่ผ่านมาเราเคย เราทำงานกันยังไงเรา มีวิธีการดูแลกันยังไงเนาะเพื่อให้แบบว่ามันคงเอกลักษณ์ของวงไว้ให้ได้มากที่สุด อะไรที่มันไม่ดีก็คือจะบอกเสมอว่าเอออันไหนมันไม่ต้องทำตามอย่างนี้แล้วก็ได้แต่ว่าอันไหนที่มันดีก็ควรจะทำตามตรงนั้นต่อไว้ก่อน เผื่อว่าในอนาคตเนี่ย แน่นอนว่าเด็กรุ่นแบบที่อยู่ปีหนึ่งปีสองที่ผ่านมาเขาจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ออกงานหรือได้สัมผัสบรรยากาศได้รับประสบการณ์แบบที่เราเคยเล่นกันมาหรอกเพราะว่างานมันน้อยบางปีปีที่ผ่านมามีงานให้น้องเล่นแค่สองงานอย่างเงี้ย อืมน้องจะไม่ได้เรียนรู้เลยว่ามันต้องทำงานยังไง ทุกวันนี้ก็คือใช้โอกาสให้ได้มากที่สุดที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะแจกงานให้น้องได้ลองแบบลองคิดลองทำแล้วเราก็คอยเป็นแบบคนให้คำปรึกษาอยู่ข้างๆเขาแทนเราจะไม่ใช่คนที่แบบว่าไปกำหนดชี้นิ้วสั่งแล้วว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นเออประมาณเนี้ย
โอเค อันนี้อาจจะเป็นสองสองสามคำถามสุดท้ายแล้ว อยากรู้ว่าในอนาคตต่อไปเนี่ย
โอเค
เอาตัวฟูเองเนี่ย เราเมื่อกี้เราได้รู้ว่าตัววงไปแล้วใช่ไหมว่า ว่าทิศทางของตัววงในอนาคตต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไง ทีนี้เนี่ยอยากจะรู้ว่าอนาคตของฟูเนี่ยกับการเล่นดนตรีเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหน
อืม
แล้วก็ เหมือนเราก็ซุ่มๆคุยกันมาว่าฟูก็มีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งใช่ไหมที่เกี่ยวกับดนตรีด้วย
ครับ
อืม
ก็ เขาเรียกว่าไงดีมันเกิดความรู้สึกว่าเราอิ่มตัวในการที่จะไปแสดงสดอ่ะ อืมเหมือนเรา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยากจะพูดว่าเจอมาเยอะเห็นมาเยอะแล้วแต่เรารู้สึกว่าโอเคมันเพียงพอต่อความต้องการเราที่เราเคยคิดไว้แล้วล่ะว่าสักวันหนึ่งแค่อยากไปเล่นคอนเสิร์ตที่มีคนดูสนุกไปกับเรา อืมมันมันมันเติมเต็มคำตรงนั้นอะไปด้วยช่วงเวลาที่ผ่านมา หกเจ็ดปีตรงเนี้ยครบคิดว่าครบแล้วที่สุดแล้วเราเลยรู้เราเลยรู้สึกว่า เราอยากจะไปทำส่วนอื่นของดนตรีมากกว่าเช่นแบบทำเบื้องหลังทำงาน produce หรือว่างานส่วนอื่นๆที่มันยังมีดนตรีอยู่แต่ว่าเราไม่อยากจะแบบไปออกเป็น front กับตรงนั้นแล้วมากกว่าครับส่วนเรื่องโปรเจกต์ก็ขออุบเงียบไว้ก่อนครับก็มีโชคดีที่มีพี่ๆแล้วก็มีทีมเนาะที่กำลัง ทำโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งเกี่ยวกับวงการเพลงเนี่ยแหละขึ้นมาแล้วก็หวังว่าในอนาคตเราจะมาได้คุยเรื่องโปรเจกต์นี้ด้วยกันนะครับเร็วๆนี้อ่าประมาณนี้ครับ
อืม เดี๋ยวชวนมาแน่ เดี๋ยวชวนมาแน่ ถ้า ถ้าโปรเจกต์มันได้เปิดตัวเมื่อไหร่นะครับ
ครับผม
ก็คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้เนาะ
ครับผม เร็วๆนี้ครับ
อืม โอเคครับ ก็สุดท้ายก็อยากให้ฟูฝาก ผลงานแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามของทั้งตัววงเองแล้วก็ กับโปรเจกต์ที่กำลังจะตามมา
โอเคครับก็ อ่าสำหรับตัววงนะครับก็เข้า Facebook เลยเนาะ ชื่อเพจว่า MFU Band ครับตัว เอ็ม เอฟ ยู เนาะแล้วก็ Band เนาะเป็นเพจใน Facebook ครับแล้วก็มีใน Instagram ด้วยชื่อเดียวกันใน YouTube ด้วยชื่อเดียวกันหมดเลยสามชื่อ เนาะส่วนตัวโปรเจกต์เนี้ยอ่าสามารถเข้าไปติดตามกันได้นะครับเพิ่งเปิดเพจเลยชื่อว่า Muse Master นะครับ M U S E เว้นวรรคแล้วก็ M A S T E R ครับผม
อืม เดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไว้
อืม
ทุกช่องทางการติดตามไว้ตรงด้านล่าง
ครับผม
อืมจะได้
โอเคครับ
ไป ชี้กันได้ง่ายๆเนาะ โอเคครับ
ครับผม
สำหรับ Podcast ใน episode นี้ก็ต้องขอบคุณฟูมากๆครับ ที่มาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของชีวิตของคนเล่นดนตรีจริงๆเนาะว่าเขาต้องเจออะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบเป็นเวอร์ชั่นของเด็กมหาลัยเนาะที่เรา ต้องที่ผ่านมาเราได้เจออะไรกันมาบ้าง แล้วก็ช่วงนี้เราเป็นยังไงบ้างครับ ในยุคของโควิด ในยุคที่มัน การเล่นดนตรีจริงๆแล้วเนี่ยของผมก็ผมแทบจะไม่ได้เล่นดนตรี แล้วก็แทบจะไม่ได้ซ้อมคอรัสอะไรเลยนะครับ แต่ของฟูก็ยังมีก็ยังดีที่แบบว่าเออมหาลัยเขาก็เปิดให้แบบมีไลฟ์สดมีช่องทางนู้นช่องทางนี้ให้เราได้ติดตามวงของเขาได้เรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็ รอโปรเจกต์ ที่ฟูกำลังพัฒนาอยู่นะครับว่ามันจะเป็นยังไงมายังไงก็เดี๋ยวไว้ถ้ามันเปิดตัวเมื่อไหร่เราก็จะได้มีโอกาสมาคุยกันแบบนี้อีก
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีครับ